นี่วันนี้เราเป็นกุ้งลายเสือนะครับ นะ อุ้ย หล่นแก้วอีกแล้ว กินเป็นยำอย่างเงี้ยก็อร่อยนะ สวัสดีครับทุกคนกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินครับทุกคนครับวันนี้ยำมาม่ากุ้งสุกนะครับผมอยากจะกินนะครับทุกคนวันนี้เราเลือกใช้เป็นแบบว่าเป็นตัวที่เป็นมาม่าที่มันเป็นกลิ่นกะปิสักนิดหนึ่งนะครับมันก็จะมีความหอมของกะปิทุกคนวันนี้อาจจะแบบว่ามีผักมากินคู่ด้วยไม่เยอะนะครับมีเป็นแตงกวาแบบนี้มานะครับแล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดของเราวันนี้อร่อยมากทุกคนนะครับ อร่อยอีกแล้วก็มันอร่อยอ่ะ คนอร่อยอร่อย อร่อยจริง หอมมากหอมมะนาวเพราะว่ากี้บีบมะนาวลงไปตรงข้างหน้ามันนิดหนึ่งตรงนี้นะครับป่ะเดี๋ยวเรากินกันเลยนะครับแซ่บๆไปหาอะไรมานั่งกินด้วยกันนะครับ กลัวว่ามันจะไม่แซ่บไม่พอ ก็เลยปั่นน้ำจิ้มมาด้วย ต้องเป็นหอมหัวใหญ่ที่อยู่ในยำนะถ้าเป็นหอมหัวใหญ่ที่อยู่ในพวกผัดกะเพราอย่างเงี้ยห้ามใส่มาเด็ดขาด นี่วันนี้เราเป็นกุ้งลายเสือนะครับ นะ อุ้ย หล่นแก้วอีกแล้ว กินเป็นยำอย่างเงี้ยก็อร่อยนะ วันนี้เอามาแค่2ตัวเพราะว่า อยากกินกุ้งตัวเล็กๆด้วย <laughs> มันหนึบหนับปากดีมาก อย่าคืนน้ำลายตามสิ <laughs> วันนี้ไม่ได้ใส่ปลาร้านะครับแต่ว่าที่เห็นสีเป็นอย่างนี้เพราะว่าแบบมันเป็น ตัวมาม่าที่มันเป็นรสชาติของกะปิครับ น้ำจิ้มวันนี้เขียวหน่อยนะ พริกเขียวเยอะ สีมันจะขึ้นกับตามพริกที่เราใส่เลยครับ กินคู่กันไปกินแกล้มกันไปครับอร่อย เผ็ด เอาน้ำยำขึ้นมาราดมันไหลลง <laughs> เผ็ดขอกินน้ำแป๊บนึง ทุกคนกุ้งลายเสือเนี่ย มันแน่นมากเลยเนาะ ตัวมันแน่นมากเลยครับ อร่อย มีใครชอบกิน หอมหัวใหญ่เหมือนกี้บ้าง เม้นบอกหน่อย ส่วนใหญ่กี้เจอเพื่อนที่แบบว่าไปกินข้าวด้วยกันเวลากินยำอ่ะ เขี่ยหอมหัวใหญ่ออกหมดเลยอ่ะ ซึ่งกี้ชอบมาก อร่อย มันต้องคลุกน้ำหน่อยเนาะ กินน้ำเปล่าแล้วนะครับ <laughs> ทุกคนชอบบอกว่ากี้ กินน้ำจิ้มแทนน้ำเปล่าก็ได้มั้ง <laughs> วันนี้เผ็ด แต่ส่วนใหญ่เวลากี้ทำน้ำจิ้มอะครับ น้ำจิ้มอะเวลามันโดนกับเครื่องเทศอย่างอื่นนะครับผมมันจะไม่ค่อยเผ็ดมาก แต่อย่างถ้าเป็นยำแบบเนี้ย ถ้าใส่พริกเยอะคือเผ็ดเลยอย่างเงี้ยคือเผ็ดมาก ไม่ได้เผ็ดจากน้ำจิ้มนะ เผ็ดจากน้ำยำ วันนี้กี้ทำมาม่ามา4ห่อทุกคนไม่รู้จะกินหมดไหมแต่ไม่น่าหมดหรอกครับ <laughs> เนี่ยเริ่มอิ่มๆแล้วเพราะว่าเผ็ดแล้วก็กินน้ำแล้วก็เลยอิ่มเลยอ่ะ กุ้งลายเสือเขาจะได้ความเนื้อแน่น ความแบบว่า แน่นมากอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าความกินอร่อยจริงๆนะ ตัวเล็กๆอ่ะกินอร่อยกว่าเพราะว่ามันเป็นคำเดียวแล้วแบบว่ามันแบบว่าพึบเข้าปากไปเลยครับ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็เป็นแบบว่าคลิปน่ารักน่ารักนะครับอาจจะแบบว่าไม่นานมากอยู่ดีๆกี้ก็อิ่มนะครับ อิ่มได้ไงก็ไม่รู้สงสัยเพราะว่ามันเป็นเส้นมาม่านะครับรวมถึงวันนี้เผ็ดแล้วก็เลยกินน้ำเยอะแล้วก็เลยประกอบกันก็คืออิ่มเลยนะครับ แต่ก็ควรอิ่มเนาะกุ้งลายเสือ2ตัวใหญ่ๆเนี่ยก็คืออิ่มแล้วนะ <laughs> โอเคครับถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆมาดูกันเยอะๆนะครับผมคลิปนี้นะครับลาเพียงเท่านี้ครับกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินสวัสดีครับวันนี้อร่อยนะแต่อิ่มมากเลยอ่ะอิ่มน้ำ <laughs> บ๊ายบายครับ